นี่คือหนึ่งในสัตว์นักล่าที่โหดร้าย มีเส้นมีสายแต่ว่าไร้สมอง ที่น่าทึ่งคือเผ่าพันธุ์นี้ใช้ชีวิตได้แบบชิวๆมานานจนถึง 500 ล้านปีได้ยังไง จริงๆ แล้วพวกมันไม่จำเป็นจะต้องมี แทนที่จะมีสมองคอยสั่งการเหมือนสัตว์อื่น แมงกะพรุนใช้ระบบประสาทแบบกระจายหรือว่า nerve net ซึ่งเป็นเครือข่ายเซลล์ประสาทที่กระจายตัวทำให้พวกมันสามารถตอบสนองต่อแสง รับรู้การสัมผัสตรวจจับเหยื่อที่ว่ายเข้ามาใกล้มัน แมงกะพรุนจะลอยไปตามกระแสน้ำเป็นหลัก แต่ก็สามารถขยับตัวได้ด้วยการบีบตัวให้เคลื่อนที่แบบช้าๆ หนวดของมันมีเซลล์พิษที่ช่วยจับเหยื่อแบบอัตโนมัติเลยฮะ โดยไม่ต้องคิดหรือว่าวางแผนอะไรเลย ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์เก่าแก่ล้ำสมัยมากๆ บางชนิดมีพิษร้ายแรงมากๆ เช่น box jellyfish หรือว่าแมงกะพรุนกล่องนะฮะ พิษของมันเนี่ยสามารถทำให้มนุษย์ลงไปกินดินใต้ทะเลได้ภายในไม่กี่นาทีเลยฮะทำให้สัตว์ทะเลขนาดใหญ่ถึงกับตายได้เลยฮะ สรุปคือแมงกะพรุนทุกตัวเนี่ยมันไม่มีสมอง แต่ก็ยังรอดได้เพราะว่ามันมีระบบประสาทที่เรียบง่าย และใช้สัญชาตญาณในการเอาชีวิตรอด ไม่มีสมองก็อยู่ได้ ถ้ามีเส้นสายและระบบทีมเวิร์กฮะ